ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาคุยกันถึงเรื่องบทบาทของผู้หญิงนะคะในเอเชียแล้วก็ในอาเซียนค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยคุยกันไปแล้วนะคะว่าบทบาทของผู้หญิงในเกาหลีใต้และในญี่ปุ่นเนี่ยมักจะถูกจำกัดด้วยทัศนคติแบบตามประเพณีนิยมแบบดั้งเดิมนะคะแต่ว่าถ้าหันมามองในอาเซียนแล้วในทางกลับกันประเทศที่ทำได้ดีเนี่ยคือประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์เจษฎาสาราทองกันนะคะถึงบทบาทของผู้หญิงนะคะในวงการต่างๆในฟิลิปปินส์และโดยเฉพาะเรื่องการเมืองค่ะทำไมเราถึงต้องหันไปมองฟิลิปปินส์เป็นพิเศษคะอาจารย์
อันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือเขาเพิ่งจะ มีประธานาธิบดีคนใหม่เพิ่งจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งไปแล้วก็ภาพเนี่ยสปอตไลท์เนี่ยนะครับก็จับจ้องไปที่สตรีหมายเลขหนึ่งสองคนนะฮะก็คือมาดามมาโกสซึ่งตอนนี้มีอยู่สองคนก็คืออิเมลดามาโกสนะครับอันนั้นคือคนที่เป็นแม่ของบองบองนะครับอีกคนหนึ่งก็คือมาดามมาโกสคนปัจจุบันนะครับก็คือลิซ่าอารานิต้ามาโกสนะครับคนนี้เพิ่งจะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของฟิลิปปินส์หมาดๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับขอไปดูเรื่องของอันดับของประเทศฟิลิปปินส์ครับในการจัดอันดับก่อนนะครับมีการจัดอันดับโดย World Economic Forum นะครับชื่อว่า Global Gender Gap Index สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับจัดเมื่อปีที่แล้วนะครับโดยที่เขาจะดูในมิติต่างๆเนี่ยมีอยู่สี่ด้านด้วยกันนะครับด้านที่หนึ่งก็คือ การมีส่วนร่วมทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็โอกาสที่ในทางธุรกิจที่มีนะครับเรื่องของการได้รับการศึกษาเรื่องของสุขภาพนะครับของผู้หญิงแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองปรากฏว่าจากสี่มิตินี้นะครับฟิลิปปินส์สามารถจะทำคะแนนได้ดีที่สุดในเอเชียนะครับมาเป็นอันดับที่สิบเจ็ดของโลกนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบหกประเทศทั่วโลกที่มีการจัดอันดับฟิลิปปินส์เวลาที่มีการจัดอันดับเรื่องของผู้หญิงที่มีส่วนร่วมหรือมีบทบาทเนี่ยนะครับหรือว่าช่องว่างระหว่างเพศชายหญิงเนี่ยฟิลิปปินส์จะทำคะแนนได้ดีมาตลอดเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าเขาเคยมีสุภาพสตรีเป็นผู้นำประเทศมาหลายครั้งนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วก็ในแวดวงธุรกิจก็ดีในแวดวงกีฬาในแวดวงบันเทิงนะครับในแวดวงสื่อฟิลิปปินส์นี่ถือว่าผู้หญิงเนี่ยมีบทบาทมากๆผมอยากจะพาไปชวนดูนะครับภาพตอนที่มีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์หรือว่าบองบองนะครับเราจะเห็น
ค่ะ ค่ะ อืม
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนปัจจุบันนี้นะครับลิซ่ารานิต้ามาโกสผมขอเรียกสั้นๆว่าลิซ่าละกันก็ยืนปาดน้ำตาอยู่นะฮะด้วยความปลื้มปิติ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่ด้วยนะครับก็คืออีเมลดามาโกสอีเมลดามาโกสเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็น
ค่ะ
The Kingmaker นะครับเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยนะครับถือว่าปลุกปั้นนะครับทั้งตัวของผู้พ่อแล้วตัวผู้ลูกเองเรียกว่า มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ถ้าใครไปดูสารคดีชื่อเดียวกันชื่อว่า The Kingmaker นะครับก็จะเห็นได้ว่าเธอมีความมุ่งมั่นคือถ้าเป็นภาษา ปัจจุบันคงมี passion นะครับมีความประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะให้ลูกเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วก็ฝันเป็นจริงด้วยนะครับในในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็คงต้องมาดูกันต่อไปว่าสิ่งที่เธออยากจะให้มาโกสผู้ลูกเนี่ยนะครับมา
อืม
ช่วยลบล้างอะไรบางอย่างในอดีตหรือว่าสิ่งที่ครอบครัวได้มองว่าเป็นตราบาปเนี่ยแล้วก็กอบกู้ศักดิ์ศรีของวงตระกูลเนี่ยจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนทีนี้ผมอยากจะมาชวนคุยถึงมาดามมาโกสคนปัจจุบันนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมี การวางจุดยืนที่แตกต่างจากอีเมลดาอีเมลดาเนี่ยเป็นเซเลบเป็นเซเลบริตี้สปอตไลท์ส่องตลอดเวลาแต่ตัวของลิซ่าเนี่ยนะครับแตกต่างออกไปเลยเธอไม่ค่อยให้สัมภาษณ์สื่อไม่ค่อยออกข่าวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปดู
ค่ะ ค่ะ
background น่าสนใจนะครับเธอเป็นนักกฎหมายครับจบทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยมะนิลาแล้วก็ไปจบปริญญาโทนะครับทางด้าน criminal procedure นะหรือว่าวิธีพิจารณาความอาญานะครับที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กซึ่งที่นั่นเองเธอก็พบกับครอบครัวมาโกสที่ลี้ภัยนะครับแล้วก็แต่งงานกันกับบองบองเนี่ยในปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าสาม มีบุตรชายสามคนนะครับแต่ทีนี้หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะเดี๋ยวพอมาโกสเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยเธอจะดำรงตำแหน่งอะไรหรือเปล่าในในรัฐบาลนะปรากฏว่าเธอปฏิเสธหมดเลยนะครับเธอไม่รับเลยนะครับแต่แต่นะครับมีคนตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเธอนี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมาโกสทั้ง
ค่ะ อืม มีแต่ด้วย อืม
รวมถึงการตัดสินใจด้วยนะครับจนขณะที่มีญาติใกล้ชิดเนี่ยบอกว่านะครับเธอเป็นที่ปรึกษาหมายเลขหนึ่งเป็นเสียงแรกและเสียงสุดท้ายที่บองบองจะฟังเสมอ
อืม
และมีคนบอกว่าเธอนี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญต่างๆการหาเสียงนะครับซึ่งนอกเหนือจากผู้หญิงสองคนนี้แล้วนะครับยังมีอีกคนหนึ่งก็คือว่าสมาชิกวุฒิสภาไอมี่มาโกสพี่สาวของบองบองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เธอพยายามกันออกไปนะฮะไม่ค่อยให้อยากมีภาพด้วยเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงเนี้ย
อืม <laughs> อาจริง
ทางบองบองก็ฟังด้วยนะแล้วก็มองนี่แหละคือส่วนหนึ่งของของความสำเร็จแต่ถ้าย้อนกลับไปอีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวของลิซ่าเองก็ไม่ลงรอยกับทางคุณแม่แล้วก็พี่สะใภ้นะสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่รับเธอเข้ามาเนี่ยในครอบครัวเนี่ยตอนนั้นตั้งผู้เป็นแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยมองว่า
ๆอา อืม
ตัวของลิซ่าเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นของตระกูลมาโกสคือ
โอ้
ไม่ได้มาจากครอบครัวที่เป็นมีอำนาจทางการเมืองเพราะว่าเราจะทราบกันดีว่าที่ฟิลิปปินส์ถือว่าเป็น
ค่ะ
ประเทศที่มีเขาว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นราชวงศ์ทางการเมืองเนาะ political dynasty เนี่ยนะครับอยู่เยอะมากตระกูลเนาะมาโกสหรือว่าดูเตอร์เต้เธอไม่ได้มาจากตรงนั้นเธอมาจากครอบครัว
อาค่ะ ค่ะ
ที่ไต่เต้าขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้ามองจากมุมเนี้ยเธอไม่ได้มาตรฐานแต่ว่าเธอก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเธอเป็น superpower จริงๆทีนี้ก็ต้องมาจับตาดูบทบาทของเธอจะ
อืม ค่ะ
ช่วยหนุนสามีแล้วก็จะกำหนดทิศทางแล้วเป็น the kingmaker อีกคนหนึ่งได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆมันก็มีวลีนะคะอาจารย์ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายทุกคนเนี่ยจะมีผู้หญิงอยู่ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะพูดได้อีกแบบหนึ่งว่าเบื้องหลังความสำเร็จของทุกคนเนี่ยจะมีคู่ชีวิต
ถูกต้อง อ่าไม่จำกัดเพศละครับ
อยู่ข้างหลังคอยเป็นใช่ไม่จำกัดเพศแล้วแต่ว่ามันก็ต้องมีคนคอยปรึกษาหารือที่ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละเอาไว้ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะอาจารย์
อืม ครับก็ต้องมาดูต้องจับตาดูเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะของ The Kingmakers ทั้งสองคน The King- The Kingmakers นะเติม
อ่า
S นะฮะระหว่างอิเมลดากับลิซ่าเนี่ยวันสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสามารถพา ตัวครอบครัวด้วยแล้วก็รัฐบาลเนี่ยนะครับไปได้ถึงขนาดไหนถึงแม้ว่าจะไม่มีบทบาทก็ตามทีเนาะแต่ผมเชื่อว่าจะมีบทบาทอย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นเรื่องการเมืองนะคะแล้วก็เป็นเรื่องบทบาทของผู้หญิงแล้วก็มีความดราม่าเล็กๆนะคะก็ทำให้เรื่องราวมันน่าสนใจมากขึ้นแต่ก็เป็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์ค่ะคุณผู้ชมและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ